สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ผมจะมาเล่นเกม Stick War Legacy นะครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ตอนนี้เราจะได้เจอกับเวทมนต์นะครับ นักเวทนะครับ เราจะได้เจอกับนักเวท นะครับ ที่ขุดเราอัปเกรดมาแล้วจะขุดเร็วขึ้น แล้วก็กระเป๋าก็อัปเกรดมาแล้วนะครับ กระเป๋าจะเก็บได้ดีขึ้นนะครับ เก็บได้เยอะขึ้นนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมจะสะสมกองกำลังไปเรื่อยๆนะครับ สะสมนักดาบอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างนักดาบมาได้เยอะแล้วนะครับ ในครั้งนี้เราจะใช้ได้แต่นักดาบนะครับ เพราะนักดาบมี damage แรงสุดแล้วนะครับ และเลือดก็ดี เลือดก็เยอะพอสมควร แล้วก็ damage ก็แรง ก็ตัวที่ดีที่สุด เราก็จะใช้แต่นักดาบนะครับ เราไปดูฝ่ายศัตรูกันบ้างนะครับ ฝ่ายศัตรูมีจอมเวท1คนนะครับ เราจะบุกไปหาจอมเวท แล้วก็โจมตีจอมเวทให้ตาย แล้วก็แค่นี้แหละครับ ไปดูฝั่งเรา ฝั่งเรามาแล้วนะครับ เฮ้ยจอมเวทมี ฟัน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  โอเค กลับฐานได้ ขุดแร่เร็วเข้า ขุดแร่เร็วๆ ขุดแร่ ขุดแร่ ต้องขุดแร่ให้เร็วๆนะครับ ไม่นั้นสร้างไม่ทัน สร้างนักขุดแร่มาเพิ่มเพื่อให้ขุดแร่เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้เราไม่มี skill อะไรใช้นะครับ ตอนนี้เราไปดูฝ่ายตรงข้ามนะครับ เราจะบุกไปอีกครั้งเพื่อโจมตีจอมเวทให้ไม่มีเหลือนะครับ ถึงนักดาบเราจะล้ม ก็ไม่เป็นไรครับ ต้องตัดกองกำลังของศัตรูให้ได้นะครับ ไม่นั้นศัตรูจะบุกมา ยิ่งเป็นจอมเวทนี่อันตรายนะครับ แค่4ตัวก็อาจจะชนะเราได้ ครั้งนี้เราจะเอานักดาบให้เต็ม50เลยนะครับ เต็ม50แล้ว ครับ แต่เราก็จะ มันมีคนเก็บแร่มันก็นับเป็น ตัวละครด้วยนะครับ เราต้องเอาคนเก็บแร่ไปโดนฆ่านะครับ แต่ตอนนี้รอให้มันขุดแร่กันไปก่อนนะครับ ตัวนี้แหละที่ไปตายก่อนคนแรกนะครับ อย่างน้อยเราก็ยังมีท่าโจมตีนะครับเนี่ย โจมตี ไม่ใช่ อ่ะไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ครับ นี่ไง ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ต้องไปตายนะครับเนี่ย ส่งไปหาคนแล้วก็โจมตีมันสักนิดหน่อยนะครับ ตายเร็วจริงๆเลย เวลาอัปเกรดแล้วกระเป๋าจะเหมือนเป็นไม้นะคะเนี่ย ไม่ต้องให้ถึง50แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เยอะมากแล้วครับ เดี๋ยวสักเนี่ยจอมเวทมี4คนนะครับเนี่ย คงต้อง กลับฐานกันก่อนนะครับ จอมเวท3คน โจมตีเลย นี่ ไปโจมตีจอมเวทซะ โจมตีป้อม ตอนนี้เราชนะแล้วครับ ดำเนินการต่อเลยนะครับ ปลดล็อกจอมเวทแล้วนะครับเนี่ย เราจะอัปเกรดนักดาบนะครับ ให้เต็มไปเลยนะครับ ต่อไปด่านต่อไปนะครับ ด่านนี้มีคนร่วมมือกันนะโน่นนั่นเนี่ย ควบคุมนักขุดแร่เพื่อขุดแร่ให้เร็วขึ้นนะครับ ขุดแร่ต่อนะครับ ครั้งนี้เราก็จะใช้แต่นักดาบนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่3 ที่เราจะใช้แต่นักดาบนะครับ สร้างนักดาบมาเรื่อยๆเลยนะครับ 9 ตัว กองกำลังเราเดินทัพได้เร็วนะครับ เฮ้ย ศัตรูจู่โจมมาแล้ว เราตอบโต้มั่งนะครับ โอเค กลับฐานก่อนนะครับ สร้างนักดาบกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ เราจะบุกแล้วนะครับ ให้กองกำลังสร้างช้าลงนะครับ ตีป้อมเลย โหเลือดไหลเร็วมากเลยนะครับเนี่ย กองกำลังเสริมหมดแล้ว ชนะอีกแล้วนะครับ เราจะอัปเกรดนักธนูนะคะ และจอมเวทครับ EP นี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ